สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้มาทานกาแฟกับยายพรนะคะ แล้วก็ซาลาเปาค่ะ ร้านยายพรที่ยายพรทำนะคะ กาแฟค่ะอาโต้นี่ <laughs> แต่ที่ไต้หวันก็เรียกอาโตนะนะคะ กาแฟอาโตนินะคะ ประเทศไทยได้เห็นเขาน้องๆก็เขียนมาว่าอาโตนิยายพรก็อาโตนิแต่ทีนี้ก็เรียกอาโตนะ ซาลาเปานี่ที่ร้านยายพรทำนะคะอร่อยมากค่ะซาลาเปาไส้หมูค่ะ เพราะว่าข้างในเรามีไข่เค็มค่ะ สีแดงนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมนะคะค่ะ นี่บ้านยายพรร้านที่เถ้าแก่ยายพรขายยี่สิบห้าบาทค่ะลูกหนึ่ง เพราะว่าอะไรก็แพงนะคะ ก็กาแฟนะคะมาทานยายกาแฟ กาแฟกับยายพรนะคะ วันนี้ยายพรจะไป ที่ ยายพรจะไปที่ทำงานค่ะที่ร้านนะคะ วันนี้เราจะไปเตรียมของจัดเตรียมของค่ะเราชวนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องน้องๆ YouTube และพี่ๆ YouTube ทานกาแฟกันนะคะค่ะ พรจะแกะให้ดูค่ะ ค่ะซาลาเปาลูกใหญ่เนื้อเยอะนะคะ เนื้อเยอะแล้วก็แป้งก็อร่อยค่ะ เพราะว่าที่ร้านเราขายดีนะคะ ต้องไปแต่ที่ ตีสามค่ะ ประมาณตีสาม ห้านาทีหรือว่าสิบนาทียายพรก็ออกออกไปแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมทำแป้งทำอะไรกันไว้ แต่ยายพรไม่ได้ซาลาเปานี่ยายพรจะยายพรจะทำมันเถอนะคะ ไม่ได้ทำซาลาเปาค่ะ แต่ว่าซาลาเปาถ้ายายพรทำมันเถอเสร็จแล้ว หรือว่าทำอย่างอื่นเสร็จแล้วก็ไปช่วยเขาห่อ ห่อซาลาเปาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ช่วยกันค่ะ เราทำงานช่วยกัน ใครเสร็จก่อนเราก็ช่วยคนนั้นนะคะ เพราะว่าเราร่วมด้วยช่วยกันเราก็มีความสุขค่ะ ถ้าเราช่วยกันเราก็มีความสุขค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยค่ะ ค่ะ กินคำแรกกันดูค่ะ อืม อร่อยค่ะ วันนี้วันที่สิบเก้านะคะ วันเช้านะคะ เดี๋ยวพอดูก่อนว่ากี่โมง ที่ไต้หวันเจ็ดโมงหนึ่งนาทีค่ะ ยายพรทานเสร็จยายพรก็จะไปแล้วค่ะ กินซาลาเปากันนะคะ อยู่ที่ร้านเราจะกินอะไรก็ได้นะคะ ตอนเช้าเนี่ยประมาณ หกโมงเช้าแล้วก็ ไปเอาน้ำเต้าหู้หรือว่าใครจะกินอะไรใครอยากทานอะไรก็ไปเอาได้เจ้าเก่งแล้วเจียวหวังค่ะ เสร็จแล้วประมาณพอเราทำงาน มันถืออะไรเสร็จแล้วนี่ ประมาณเก้าโมงกว่าหรืออะไรเงี้ย แล้วก็อยากกินกาแฟหรือกินบ้าเปาหรือว่าจะกินอย่างอื่นนี่เราก็ไปเอามาได้ค่ะต้องบอกเท่าแก่นะคะเขาบอกเอาไปเอาไม่ได้เลย ก่อนแรกๆยายพรไม่กล้าไปเอาค่ะเพราะว่าเราไม่รู้จะไปเอาไงเท่าแก่ก็ เขามีกล้องวงจรปิดเขาอยู่ข้างบนค่ะเขาก็โทรลงมาบอกว่าเอ๊ะ อาจินเขาเรียกอาจินนะคะเขาเรียกยายพรเขาเรียกอาจินอาจินทำไมไม่ไม่กินข้าวไม่กินอะไรอ่ะ ก็มีคนเอาไม้ยายพรกินนะคะยายพรก็เกรงใจคนเดียวไม่ก็เลยไปเอากินเองค่ะ ยายพรกินนี่ธรรมดายายพรไม่กินแต่ละบาทนะคะว่าลูกใหญ่เกินกินไม่หมดค่ะ พอกิน น่าก็เกี๊ยวค่ะ เจียน เขาจะเจียนเอานะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวยายพร กินเสร็จแล้วทานเสร็จแล้วยายพรก็จะไปทำงานนะคะ มันสวัสดีกันตอนเช้าค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ จะออกไปไหนมาไหนก็ อย่าลืม ใส่ขอเจ้านะคะขอขอเจ้าก็คือผ้าปิดปากค่ะคนไต้หวันก็เรียกขอเจ้า กาปี กาแฟเขาเรียกกาปี อันนี้ซาลาเปาเขาเรียกบะเปา <laughs> โลเปาค่ะ โลเปาค่ะ สวัสดีนะคะ ใจเจียนก็แปลว่าสวัสดีค่ะใจเจียนก็กลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายรักทุกคนนะคะ